มึงก็ไม่ได้สารเลวขนาดนั้น แต่พอพวกมึงไปติดเชื้อใครบางคนเข้าไปมันเหมือนสปาร์คเขาเลยเอาตายแล้วกูติดเชื้อแบบสารเนเข้ามาทันที ฮะ นี่มึง วิ่งผัดสี่คูณร้อยไปจับไม้อีกคนหนึ่งมึงสารเนได้เลยหรือ ตั้งแต่กูเกิดมาเป็นคนนี่นะกูก็ยังไม่เคยเห็นใครสารแหน มากกว่าลุงคนหนึ่ง เออ เอะอะอะไรก็ร้องไห้ เอะอะอะไรก็ร้องไห้ มดกัดก็ให้แม่มันเนี่ยมดกัดร้องไห้ เห็นคนเอาของไหมร้องไห้ เห็นคนเอากระคูไหมให้ เห็นคนมาบุกเห็นให้ เห็นคนเอาเงินไหมให้ เห็นคนเอาจักรยานมาให้ร้องไห้ ปลื้มปิติปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์สู่ปาฏิหาริย์แม่ เห็นคนเอามอเตอร์ไซค์ไหมปาฏิหาริย์วิ่งสู่ปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์นี่ลีไหมสู่คนเอามอเตอร์ไซค์ไม่กูแม่ปาฏิหาริย์ ใครที่เขาไปแตะเนื้อต้องตัวนี่ระวังติดเชื้อนะ เอาจริงๆ เออ เลวทุกวันนี้ ปาฏิหาริย์ก็มีจริง มุกเดิม เทคนิคเดิม เรื่องเดิมๆฮะ กูบอกแล้ว โอ้ยหนอซื้อเลขคือบ่ถือคือจังกูคิดแท้หนอ ดีนะจันแต่ไม่ชอบซื้อหวยนะ บอกแล้ว คันตะไนที่เนี่ยบ่ให้กะโฮบ่โฮกะจัดปาร์ตี้ แต่ที่สำคัญ เอฟ ซี เขาต้องยอมรับว่าหนักแน่น หนักแน่น ต่อให้ลุงกับป้าเป็นยังไงฉันก็จะรัก ใช่ไหมล่ะ คันกูเอาเนี่ยสูพักกันเฮาไปเนี่ย ขนุน เงียบกิ๊บ มานี่เร็ว มือนั่นกูก็บอกกับหมามือนั่นกูก็บอกกับ เซกูก็มาอยู่ปะเนี่ย ขนุนมาแม่ ขนุน เอ้ย โอ้ยหนอ ขนุนมานี่แล้ว เสียวยังดี นอน คันเว้าเนี่ย สิบอกให้เด้อ มือนั่นกับไก่ขัน มือนี่ หมาสิมาเฮาอีกดิ บักขนุน ขวดเนี่ย